เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสบ้านของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอค่ำๆเราจะมาเปิดไฟดูกันอีกทีนะคะ ว่าต้นคริสต์มาสของเราจะสวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียการตกแต่งง่ายๆ แล้วก็นำของเก่าที่เหลือใช้จากปีที่ผ่านๆมานะคะ เอานำกลับมาใช้ใหม่จัดวางนู่นนี่นั่นใหม่นะคะ ก็จะได้เป็นอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถือเป็นการประหยัดไปได้อีกนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดียามเช้าจากออสเตรเลียยุโรปนะคะ กะบ่เช้าดอกค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ จะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊ากับน้องอเล็กก็คงจะกลับมาเนาะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้นะคะ เห็นว่าข้างหลังของเรานะคะ คือแม่จ๋าบอกป๊าป๊าว่าให้ป๊าป๊าช่วยยกต้นคริสต์มาสนะคะ ขึ้นมาบนบ้านให้หน่อย แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองดูว่าเราจะตั้งต้นคริสต์มาสของเราได้ตรงไหนนะคะ สูงเกือบจด เพดานบานเลยนะคะ แล้วก็นี่ ต้นคริสต์มาสของเรานะคะ และวันนี้เราก็จะเริ่มตั้งต้นคริสต์มาสกันแล้วเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสเป็นวันสำคัญแล้วนะคะ กับมื้อนี้นะคะ ตั้งใจว่าจะทำคริสต์มาสให้เสร็จก่อนตอนเย็น เพราะว่า คิดว่า น้องสาวแล้วก็น้องเขยป๊าป๊านะเขาจะมาตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วนะในขณะที่เรากำลังจัดต้นคริสต์มาสกันแบบนี้แหละ แล้วคือเขาก็มานะคะ แล้วเราก็ทำไม่เสร็จ และดังนั้นเช้าวันเสาร์เนี่ยคือวันคริสต์มาสแล้ว ก่อนที่เราจะไปบ้านญาติคือเราก็ต้องมาเร่งรีบทำนู่นทำนี่นะคะ มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล
Hallo.
เฮ้ baby baby come on
โอ้ฮัลโหลสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ
อืมสวยมาม่าฮะโอ้มาม่าสวย
มาม่าสวย มาม่าอยู่บ้านคนเดียวมาม่าก็ต้องสวยสิ ใช่เปล่า baby โอ้
บอก baby
ได้รูปมาฝากมาม่าด้วย
เป็น
ว้าว ใครทำให้หนูคุณครูพาทำเหรอลูกนี่ ว้าว เป็นการ์ดวันคริสต์มาสนะคะ น่ารักจังเลย
Make boxer.
ไหน โอ้ย ป๊าป๊าบอกบริษัทเขาเอาของขวัญมาให้ บริษัทเขาทำบ็อกเซอร์ เออเขาก็เลยเอาบ็อกเซอร์มาให้ป๊าป๊าพะนะวะ
Mir.
เออ สวยดี เออ ผ้านิ่มดีจังเลยป๊าป๊า บ็อกเซอร์
Yes.
อือฮึ
Anita.
อานิตา
Firma Company.
ชื่อ บริษัท อ๋อ ที่อยู่ตรงราวบ้าเนี่ยใช่ไหม
Mhm.
อ่าฮะ เป็นบริษัทที่เขาผลิต ชุดชั้นในของผู้หญิงด้วย แล้วก็ของผู้ชายด้วยนะคะ ที่อยู่ตรงวงเวียนเนี่ยป๊าป๊าเคยบอกอยู่ อ่าฮะ โอเค ไปกินข้าวก่อนลูก เดี๋ยวค่อยทำ ไปกินข้าวก่อนมา หิวไหมสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
Annaหิว
ไม่หิวเลยเหรอ
อือฮึ
อันนี้เราทำตอนไหนก็ได้ อีกแป๊บเดียวมากินข้าวก่อนปะลูกปะหนูจะกินอะไร
Nothing.
เอา ไปเพิ่มพลังก่อนปะเดี๋ยวมาม่าทำ อะไรดีอะพิซซ่า
No.
อะไรอ๋อ
Sleepy for nothing now before.
เอา โอเคไม่หิวก็ไม่หิวแต่ว่ามาม่าหุงข้าวเหนียวไว้ให้ละ ถ้าหนูหิวหนูบอกนะ โอเคงั้นเรามาทำต้นคริสต์มาสกัน เย้ ตอนนี้คนเก่งของเราก็เลิกโรงเรียนแล้วบอกไม่หิวนะคะตื่นเต้นอยากทำต้นคริสต์มาสให้เสร็จนะคะนี่และป๊าป๊าก็คือตอนนี้เลิกงานแล้วก็คือรับน้องอเล็กกลับมาบ้านเนาะและทุกคนก็คือหยุดยาวเลยป๊าป๊าก็จะกลับไปทำงานอีกทีก็น่าจะหลังปีใหม่นะคะและน้องอเล็กก็เช่นกันนะคะและเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้นคริสต์มาสกันค่ะ ป๊าป๊าบอกว่าได้ไวน์มาด้วย นี่
Mama, mit helfen.
บริษัทที่ทำชุดชั้นในของผู้หญิงผู้ชายนะคะเพิ่นเอา ไวน์มาให้ด้วยแล้วก็กางเกงบ็อกเซอร์1ตัวนะคะ เป็นงานที่เขาจะจุดพลุจุดดอกไม้ไฟในหมู่บ้านของเรานะ คะ
Did not took my
ในวัน
for Blumen.
ดอกไม้อันนี้ก็เรียกดอกไม้เหมือนกันดอกไม้ไฟไงลูก
Took my firewood.
ดอกไม้ไฟ เขาบอกว่าไม่ใช่ดอกไม้ดอกไม้ต้องเป็นดอกไม้สวยๆในสวน อันนี้แหละดอกไม้ไฟจุดไฟจุดอะไรคือจุด ในวันปีใหม่นะคะนี่ที่หมู่บ้านของเราที่ใกล้ๆโรงเรียนน้องอเล็กนั่นแหละที่ทำกิจกรรมกันบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ฮัลโหล wo bist du baby ฮัลโหล เอามาเริ่มแขวนแล้วอันดับแรกคือเราต้อง ไปคลี่ใบคริสต์มาสออกก่อนนะคะ อ่ะ คลี่ใบออกกันลูก ทำไงทำเป็นเปล่าสวัสดีครับคุณผู้ชมยัง จะช่วยหรือจะปวดเนาะวันนี้โอ
Helfen, Mama, bitte helfen.
้ หนูใส่หมวกสวยจังเลย
We can put it, you see this is hanging.
อ่าฮะ โอเคหนูใส่ตะขอยัง
And it, no, the need because the working alone, see?
อ่าฮะ
Like this.
โอเคหนูน้อยหมวกแดง
Papa?
ป๊าป๊าคุยโทรศัพท์อยู่ลูก
Go away. What's down there? Ooh. Come on, give me.
มาม่าจะบอกให้ทำยังไง
I make this way down here.
หนูต้องทำอย่างนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะมา อันนี้เนาะเป็นใบอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ต้อง คลี่ใบออกให้เขาแตกพุ่มแตกอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ช่วยกันช่วยกันทำให้สวยๆคลี่ออกแบบนี้โอเค
Here.
และตอนนี้นะคะในขณะที่เรากำลังจัดตกแต่งต้นคริสต์มาสช่วยกันนะคะป๊าป๊าก็เพิ่มบรรยากาศเข้าไปด้วยการที่ ไปเปิดเพลงนะคะในวันคริสต์มาสนะคะและก็ มีการจุด ซึ่งจะเป็น จุด กลิ่นหอมระเหยสำหรับกลิ่นที่จะ เหมือนกลิ่น snow เหมือนกลิ่น คือถ้าใครได้กลิ่นเนี้ยจะรู้เลยว่าเทศกาลคริสต์มาสมาแล้วนะsnow มาแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออันนั้นจะเป็นการจุด เพื่อเพิ่มบรรยากาศผ่อนคลาย relax ให้รู้สึกว่า เทศกาลแห่งความสุขในวันคริสต์มาสมาแล้วนะคะ แต่ว่าคือแม่จ๋าก็ต้องตัดเสียงเพลงออกนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ซึ่งบรรยากาศก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ทำบ้างป่วนบ้างสำหรับตัวเล็กของเรานะคะ แต่ดูแล้วคือเขาก็จะมีความสุขมากในการแบบว่าที่จะช่วยทำช่วยตกแต่งอะไรนู่นนี่นั่นในไอเดียของเขานะคะ ส่วนแม่จ๋าก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะคะ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของป๊าป๊ากับน้องอเล็กไปนะคะ เพราะว่าถ้าไปทำก็คือไม่ได้เก็บภาพเก็บบรรยากาศอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งก็เลยปล่อยให้ป๊าป๊ากับน้องอเล็กทำไปแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ และตอนนี้จะสังเกตว่าเรายังไม่ได้มีห่อของขวัญอะไรมาวางนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าต้องการที่จะเอามาวางในวันพรุ่งนี้เพื่อจะไม่ให้ใครเห็นแล้วก็ให้น้องอเล็กคิดว่าคือซานต้าเขาเอาของขวัญที่อยากได้มาให้เขาตอบแทน เหมือนว่าเขาเป็นเด็กดีนะอะไรอย่างนี้เขาก็จะได้รางวัลในวันคริสต์มาสจากซานต้านะคะ คือป๊าป๊าจะบอกเสมอว่าอย่าบอกว่าเป็นของป๊าป๊าเอาให้นะคะ ให้บอกว่าเป็นของซานต้าเอามาให้นะคะ ในวันคริสต์มาส ดังนั้นจะเห็นเด็กๆในหลายๆคนนะคะ จะเชื่อว่าในวันคริสต์มาสเนี่ยก็คือเหมือนในหนังเลยนะคะ ความเป็นจริงแล้วก็เป็นแบบนั้นเด็กๆหลายคนจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาได้มาสิ่งที่เขาอยากได้แล้วเขาจะได้ในวันคริสต์มาสเนี่ยคือมาจากใครนะคะ เขาก็จะปลูกฝังเด็กๆนะคะ ว่ามาจากซานต้าเป็นคนเอามาให้เนาะแล้วจนกว่าที่เขาโตและรู้เรื่องนั่นแหละเขาถึงจะรู้ว่าใครเป็นคนให้เขานะคะ เปิดไฟดูแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นคริสต์มาสของเรา ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังติดเทียนโดยรอบนะคะ ไว้สำหรับจุดนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเหลือแม่จ๋าจะตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากทำต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปทำอาหารเย็นเนาะอาจจะอบเกาลัดหรือว่าห่อสลัดนะคะ ไว้กินตอนเย็นเผื่อน้องเขยน้องสาวป๊าป๊ามานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมคริสต์มาสของเราก็ตกแต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ค่ำกว่านี้เนาะแสงไฟถึงจะสวยงามชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจุดเทียนจุดไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็ ประตูตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดไฟเนาะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสของเราก็จะมีไฟประมาณนี้นะคะ อะไรต่างๆก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวดูเวลาค่ำอีกทีนึงค่ะ นี่ก็เป็นไอเดียการตกแต่งทำต้นคริสต์มาสแบบง่ายๆนะคะก็เอาของเก่าที่เขามีอยู่นะคะนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการวางอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โอเค ตอนนี้แม่จ๋าเปิดไฟนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ ต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ค่ำๆเดี๋ยวจุดเทียนจุดไฟอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีเนาะ ของขวัญป๊าป๊ายังไม่เอามาวางนะคะ ของขวัญซานต้ายังไม่เอามาให้นะคะ เดี๋ยวคงต้องรอคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีครับคุณผู้ชมไปก่อนไปละ สองมือสวยๆด้วยหนึ่งสองสามสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลูก ฮัลโหล
สวัสดีครับบ๊ายบาย
พูดดีๆพูดดีๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
bye bye ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ และเนื่องในโอกาสวันพิเศษนี้ ในวันคริสต์มาสนี้นะคะแม่จ๋าก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ไม่เจ็บไม่จนมีความสุขกับครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ